การรับพลังบารมีถวายบูชาครูบาอาจารย์นะทั้งผู้ที่มาที่นี่แล้วก็ทางออนไลน์นะ การรับพิธีบูชาครูเนี่ยที่นี่ก็คือรับออนไลน์ได้สำหรับคนไกล ที่ไกลมากกว่าห้าร้อยกิโลนะ มากกว่าห้าร้อยกิโลขึ้นไปนะถึงจะออนไลน์ได้นะ อืมนะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการศรัทธาบูชาเนี่ยเราต้องได้รับพลังที่แบบว่าที่ท่านส่งให้เราอ่ะได้อย่างไร เราต้องปฏิบัติและมีศรัทธาอย่างแท้จริงนะแล้ววันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ในการรับพลังบารมีองค์เทพแล้วก็การรับพิธีแล้วก็การโดนเคี่ยวเข็นในคำสอนตั้งแต่เช้าตั้งแต่อาจารย์พ่อแล้วก็บารมีพระมารดาแฝงอาจารย์แม่ที่ดุเคี่ยวเข็นไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันเป็นเหมือนกับลีลาธรรมแล้วก็เป็นเรียกว่า เอ่อ มันเป็นเหตุการณ์เนาะมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะมันมีเหตุการณ์ให้เกิดอะนะมันมีเหตุและผล ไม่งั้นมันก็จะไม่มีสิ่งที่เราจะจดจำได้ใช่ปะท่านก็สร้างสถานการณ์ให้เกิดได้จริงไหมลูกเข้าใจตรงนี้ไหมเนาะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างถามหน่อยอะของลูก
รู้สึกปลื้มปิติใจเจ้าค่ะมีมีความรู้สึกเหมือนกับว่าได้รับพลังบารมีเต็มเปี่ยมจากครูบาอาจารย์ที่ท่านถ่ายทอดคำสอนแล้วก็รับพลังบารมีจากครูองค์ในเจ้าค่ะ
โดนดุแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกได้รับเต็มเจ้าค่ะ
อกุศลเกิดไหม
รู้สึก ไม่ไม่เกิดเจ้าค่ะแต่รู้สึกว่าซาบซึ้งใจในในในสิ่งที่ครูบาอาจารย์เคี่ยวเข็นทำให้ได้มีถึงวันนี้เจ้าค่ะ
แล้วย่าล่ะที่
ทำให้แบบว่าต้อง
ย่ามาธุร
ย่าท่านมีเมตตาเจ้าค่ะ
ย่าธุร ย่าสองภาคมานะ
เจ้าค่ะย่าเมตตา
ธุรคากาลีกับย่า ที่อินเดียนะที่เมตตาน่ะต่างกันไหม
ย่ากา เจ้าค่ะ ก็ย่าย่าตุลคานี้ท่านจะ เข้มงวดในเรื่องระเบียบวินัยต้องต้อง
จริงเหรอ ใช่ไหม
เป๊ะตรงตรง
เหรอ
เจ้าค่ะต้องซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์เป็นหลัก
ดูยังไงว่ามีระเบียบอ่ะ
แล้วก็สัจจะ
ดุใช่ไหม ดูว่ามีระเบียบใช่ไหม
สัจจะ
ท่านให้มีระเบียบอ่ะ ท่านทำยังไง
เจ้าค่ะต้องมีระเบียบวินัยเจ้าค่ะ
ถึงรู้
ต้องซื่อสัตย์แล้วก็
อ๋อ
ต้องมีสัจจะด้วยผิดสัจจะไม่ได้
เออเนาะสาธุลูก
แต่ย่าย่ากาลีองค์ที่เมตตานะท่านจะท่านจะ ผ่อนปลนเจ้าค่ะย่าอีกองค์หนึ่งท่านจะผ่อนปลน
อันนั้นให้ทพรอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> ไม่ดุอะไรเลยเมตตามากเนาะมากไหม
นะคะ เมตตามากเจ้าค่ะท่านจะผ่อนปลนเมตตา
แล้วแก่มากเลยอ่ะ อ่า นะสาธุลูกอ่ะของแต่ยังไงบ้าง
ได้มากขึ้นเจ้าค่ะ ย่าใหญ่ ท่านสอนสอน ทำนะเจ้าค่ะ สติลูกท่านบอกว่า ให้มีสติให้มากขึ้นให้ปฏิบัติให้มากขึ้นเจ้าค่ะ
อ่า แล้วรับพลัง
และตอนรับ
รับพลังองค์ในได้เยอะไหม
เยอะมากเจ้าค่ะ
ออนไลน์ก็ได้ใช่ไหมได้พลังเนาะ
ได้เจ้าค่ะได้ได้เยอะมากเจ้าค่ะ
แล้วแล้วอยู่ไกลๆแล้วเห็นเห็นย่าไหม ในแต่ละภาค
เห็นเจ้าค่ะ
อืม เป็นยังไง
ย่าทุรคาท่านจะ มีเจ้าระเบียบเจ้าค่ะ ท่านจะเป๊ะเจ้าค่ะ แต่พระมารดาย่าใหญ่ท่านท่านเมตตามากเจ้าค่ะลูกนึกถึงตอนที่พระมารดาย่าใหญ่ท่านมาลูกนึกถึงที่เขาปฏิวลาเลยเจ้าค่ะ
เออ ปฏิวลาด้วยอืมใช่ท่านอยู่ที่ปฏิวลาด้วย
ใช่เจ้าค่ะลูกนึกถึงเลยเจ้าค่ะ
เออ ก็ท่านอยู่ที่ปฏิวลาไงไม่ดุใช่ไหมอืมเนาะ
ใช่เจ้าค่ะไม่ถูกท่านเมตตาเจ้า
เทือกเขาหิมาลัยไง อืมเนาะ สาธุลูก
เจ้าค่ะ
อ่ะ
ทุกสายพยานเจ้าค่ะพระแม่ทุลคาก็เหมือน แบบเรา อยากให้เรามีสติมากขึ้นเพราะว่าลูกเป็นศิษย์ที่นานแล้ว
อืม
อย่าดื้อ
อืม
ท่านรอประทานพรให้
อืม
ทำไมไม่เป็น ที่พึ่งเหมือนเป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
รับพลังได้เยอะไหม
รับพลังได้เยอะค่ะ
รับองค์ไหนได้เยอะไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พร ย่าล่ะย่าให้พรแล้วเป็นไง
ย่าก็
ได้เห็นย่าแล้วเป็นไง
ลูกปิติ ปิติมากเลยจ้ะ
นึกถึงที่อินเดียเลยใช่ปะ
ใช่นึกถึงที่อินเดียนึกถึงภาพที่ท่านลง
ที่อินเดียแล้วก็เนปาลเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ที่อินเดียแล้วก็เนปาล
แล้วที่จามูล่ะที่อินเดียเหมือนกันไหม
คล้ายกันใช่ไหมใช่คล้ายกัน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม นะ
ก็ ในใจก็แบบจะทำให้รับปากท่านว่าจะทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะไม่ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อแล้วนะอ่ะสัมผัสได้เนาะท่านเมตตาไหม
ใช่นะ เมตตามากจ้ะ
เออดุไหม
พระแม่ทุลขาดุ <laughs> เจ้าระเบียบเหมือนแบบที่ผ่านมาแบบทำไมกะเละกะละอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
หมายถึงว่าทำไมทำไม
เหมือนแบบต้องเคี่ยวเข็ญนะ
เที่ยวเข็นแต่ละครั้งทำไมไม่รู้จักจำอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ต้องให้ดุตลอดเวลาอย่างเงี้ย
เออเข้าใจว่าท่านแฝงแม่ใช่ปะ
ใช่ ใช่ ใช่ไหม
ไม่ใช่แม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์แม่ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหม
อาจารย์แม่จะจะจะใจดีพูดนิ่มๆ
เหรอ
พูดไม่คนละไม่เหมือนไม่เหมือนเนาะ
ไม่ใช่นะ
ใช่
ท่านใช่ไหมรู้นะ
ท่านท่านเจ้าค่ะ
เออสาธุ
เหมือนไม่เคยได้สัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อน
รู้สึกได้รับพลังไหมตอนที่มองตาพระมารดาแล้วก็ตอนมองตาแล้วรู้สึกเห็นเห็นว่าท่านมาจริงไหม
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเราได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เหมือนที่นี่แหละคือจริงละ
เออ
<laughs> แล้วก็ได้สัมผัสอะไรที่เรายังกับตัวเราเองโดยที่แบบ ใครก็ตอบเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองที่จะตอบได้
ตอนที่รับพานครูเป็นยังไงบ้างหนักไหม
หนักค่ะหนักมาก
ใช่ไหมรู้เลยใช่ปะ
ค่ะ หนักมากแต่ก็
ไหว
ไม่ไม่คิดที่จะวางคือก็
เออเออ
เหมือนหนักแต่เราไม่ได้ยกเองอะไรเงี้ยแต่มันหนัก
เออใช่ไหม
บอกไม่ถูกค่ะ
แต่หนักเหมือนตัวเราก็หนักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนรับพลังไม่ว่ารับองค์ยานใดเนี่ยรับได้หมดไหมลูก
ได้ค่ะ
มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
ปิติสุข
ปิติสุขค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ความสุขแบบ
ใช่ค่ะ
ถูกหวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
แต่คนละอย่างเป็นยังไงเนี่ยบอกหน่อย
คนละอย่างค่ะ เหมือน เหมือนเราตัวเราเบาขึ้นแล้วเราโล่งขึ้นเหมือนกับที่เรา คิดอะไรที่แบบเหมือนมันดันกันอยู่ตลอดเวลา
อ่ามันคลาย
ที่อย่างที่เคยมาปรึกษาอาจารย์แม่ครั้งแรกว่า
เออเออเออ
มันดันกันใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแต่วันนี้คือสัมผัสได้ว่ามีจริงๆ
อ่า ใช่ไหม
ค่ะ
มันเคลียร์ใช่ไหมลูกเรียกว่าเคลียร์เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นยานพระแม่ทุรคากับย่าใหญ่ที่นี่ต่างกันไหม
ถามว่าอารมณ์อาจจะต่างกันแต่ว่าเหมือนเหมือนฝึกทดสอบจิตใจเราแล้วก็
อืม
ดุดุแต่ด้วยความที่ดุเหมือนกับว่าแฝงไว้ด้วยความหวังดีและความเมตตาค่ะ
มีเหตุและผลอ่า ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วภาคเมตตาล่ะ
อยากทำ อยากทำให้สิ่งที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วภาคเมตตาล่ะลูกสัมผัสได้ยังไง
คือแบบ เหมือนรู้สึกอบอุ่นค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ใจดีไหม
ใจดีค่ะ
เนาะ แบบอยากกอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ท่านมีแต่ให้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ภาคภาคเมตตามีแต่ให้เนาะ
ค่ะ
เห็นไหมว่าท่านอยู่ที่นี่ที่เรียกว่าย่าใหญ่อะ เป็นภาคที่แบบหลายพันปีเป็นหมื่นปีนะ เนาะ
ที่ที่อย่างหนูมาที่นี่ครั้งแรกที่หนูเรียกคำว่าแม่ย่า
เออ
และที่อาจารย์แม่บอกว่าพระมารดาบอกว่าทำไมถึงเรียกว่าแม่ย่า
เออ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างในให้เรียกใช่ป่ะนี่ไงเห็นย่ายังแก่จริงไหม
ค่ะ วันนี้เห็นแล้วค่ะ
ไม่ได้ปรากฏบ่อยนะจริงไหม
ค่ะ
ไม่ได้ปรากฏบ่อยนะ
ถือว่าโชคดีค่ะ
เออท่านไม่ได้มาทุกครั้งนะ พิธีใหญ่ๆ งาน ถวายผ่านครูไม่เคยมานะวันนี้มาแม่ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
ก็วันนั้นวันนั้นย่าวันนั้น
เออ
ย่าบอกว่าลูกรักมา วันนั้นที่หนูมาเขาบอกว่าคนเนี้ยลูกรัก
อ่า แล้ว
ค่ะ
เป็นลูกรักของท่าน
ใช่
เออใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ <laughs> นะสาธุอ่ะ
ค่ะ
รับพลังความสุข ลูกได้รับพลัง <coughs> ความสุขปิติสุขเยอะมากเลยเจ้าค่ะวันนี้เจ้าค่ะ
รับพรได้ไหมลูกรับพรได้ไหม
ได้เจ้าค่ะ
นะ
พระมารดาใจใจย่าใหญ่ใจดีมากเจ้าค่ะมีอยากให้ลูกได้รับความสุขความสำเร็จอยากให้ลูกปฏิบัติให้มากจะได้รับความสำเร็จเจ้าค่ะ
อ่ะ อยู่ออนไลน์อยู่ไกลก็รับได้นะอยู่ไกลกี่กิโลเนี่ย
รับได้
กี่กิโล
รับได้เจ้าค่ะพระมารดา
เออเอออ่ะโอเค
ได้เยอะเลยเจ้าค่ะ
นะสาธุอ่ะ อง
ทำอยู่แล้วก็ปิติสุขมากครับบ้านดัก
อ่า
แน่นๆแล้วตอนนี้มัน
หายไปยัง
มันหายโล่งโล่งสบาย หายไปแล้ว
เบาขึ้นรับพลังองค์ไหนได้มากขึ้นไหมลูก
รับได้มากขึ้นครับผม
ออนไลน์ก็รับได้ใช่ไหมลูกรับได้ไหม
รับรับได้ชัดเจนอยู่แล้วนะ
รับพลังรับพรจากย่าได้ไหมลูก
รับได้ครับผมตอนย่ามาลูกรู้สึกว่า ลูกจะไปกราบท่านที่เทวาลัยตอนที่เห็นรู้สึกไปก็กลับ
อะไรนะ
ตอนที่เห็น ลูก ก้มกราบเขาย่า ผมไปอยู่ตรงนั้นด้วย
อ๋อเหมือนมาอยู่ที่เทวาลัยเลยใช่ไหมอ๋อสาธุลูกสาธุนะ อ่ะ อ่ะคนถือพาน
เจ้าค่ะลูก
วันนี้ก็รู้สึกแบบมันโล่งแบบ ที่ติดที่ค้างอะไรเงี้ยเหมือนท่านมันดึงมากระจ้างให้ลูก
ได้ช่วยด้วยเหมือนกันเพราะว่า
มารในตัวลูกมันก็
ได้มาทำพิธีร่วมพิธีเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
ได้ไปด้วยเจ้าค่ะ
ได้พลังไปด้วยใช่ไหมลูกนะ
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
สาธุนะ
มีความสุขมากเจ้าค่ะ
อ่า
รู้สึก มันไม่มีอะไรติดค้างใจโล่ง
เนาะ เรามาถือพานให้เขาแต่ว่าเราก็ได้ร่วมพิธีแล้วก็ได้ปลด
ใช่ใช่
ได้เหมือนได้ได้บารมีไปด้วย
ใช่ได้พลัง
ได้พลังบารมีไปด้วยเนาะสาธุนะลูกอ่ะ
วันนี้ รู้สึกว่ารับพลังได้มากกว่าทุกครั้งค่ะ
ขนาดมาถือพานให้เขาเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
และมีความสุขไหม
มีความสุขมากเลย
ได้พลังไปด้วย
ใช่
แม้แต่เราไม่ได้ออกเต็มที่แต่ก็โล่งใช่ไหม
ค่ะ โล่งค่ะ
เบาเนาะ
เบาค่ะ
รับพลังพรรับย่าได้หมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ดุไหม พระมารดาดุไหม ใส่เกียร์ถอยหลังปะ
พระมารดา พระมารดาดุไหม ก็ มีระเบียบอะเจ้าค่ะ <laughs> ให้มี
เจ้าระเบียบเนาะ
ให้มีระเบียบค่ะให้ให้ลูกๆมีระเบียบกัน
เออแต่ เป็นเหมือนเหมือนครูที่แบบว่าเจ้าระเบียบอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจ้าระเบียบจริงๆเนาะ
ให้แบบว่าลูกๆได้มีระเบียบอะค่ะ
เอออ่ะ
ค่ะ
นี่แหละไง
สยบแทบปลายเท้าจ้ะ
เป็นยังไง
แบบ ตื่นเลยจ้ะตาสว่างเลยจ้ะจากมารที่มันครอบงำอยู่จ้ะ
กิเลสเยอะกิเลสหนา
จ้ะ ใช่จ้ะแล้วคิดว่าลูกจะถอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแล้วแล้วอยู่ดีก็กำลังร้องไห้ปุ๊บท่านก็ปากปาก
นะ อืม
มารก็ตัวนั้นมันออกไปเลยจ้ะ
เออมามันพาให้จมไง เพราะบางทีบางครั้งไม่ยอมรับความจริงการไม่ยอมรับความจริงอะไรมันก็มันก็ดึงให้เราแบบจิตตกอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ะ
เราก็จะคิด
แล้วยิ่งมองตาพระมารดาก็ยิ่งแบบมันก็อับไปเลยค่ะแบบกลัวแล้วแบบมันเหมือนมันฝังลึกอะจ้ะ
มองตา
จ้ะ
มองตาแล้วนี่ได้เลยเหรอ
จ้ะมันจุกไปอย่างนี้เลยจ้ะ
อ่านะทุกคนยังเห็นเนาะ
อ๋อ จ้ะ
เป็นพลังอ่ะอันนี้เรียกว่าพลังงานมันมีพลังที่ไม่ดีเรียกว่าพลังที่ไม่ดีแฝงอยู่ตรงเนี้ยแฝงก็ทำให้มีภาวะที่แบบว่า เป็นคนที่ไม่ไม่ปกติ <laughs> นะก็จะสร้างเรื่องสร้างราวอยู่ตลอดเวลาตรงนี้ก็เป็นวิทยาทานเนาะ
อ่ะ
แล้วก็ได้รู้ว่า บารมีท่านช่วยได้จริง
จริงค่ะ
จริงใช่ไหม
แล้วคุณบารมีพระมารดาย่าใหญ่ค่ะหาบารมีที่ช่วยลูกดันออกไป
เออตาสว่างเลยใช่ไหม
ตาสว่างโล่งเลยจ้ะจากความคิดนั้นมันหายไปหมดแล้วจ้ะ
ความคิดนั้นมันเป็นยังไง
ความคิดมัน พอมันได้ยินเสียงเพลงมันได้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากฟังไม่อยากเป็นไม่อยากมีคนเป็นองค์แล้วไม่อยากเป็นจะถอยตัว
ทั้งๆที่เป็นมานานจิต มาอยู่บนเส้นทางนี้
จะ เก้าปีเกือบสิบปีแล้วจ้ะ
เออแต่มามาถอยเพราะอะไรเพราะกิเลสอะไร
อันนี้ก็ถอยจะถอย เพราะกิเลสความที่ไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ความที่ไม่อดทนไม่ต่อสู้ไม่เอาเอาแต่ความที่แบบ
สบาย
สบายจ้ะ
ไม่ยอมปฏิบัติ
จ้ะ
ไม่ปฏิบัติก็คือมารขี้เกียจมารอะไรต่างๆมาร
กิเลสหนาจ้ะ จ้ะ
ตัณหาราคะเรียกว่าความใคร่ใคร่อยากได้อยากมี ใช่ไหม
จ้ะแบบแบบว่าอยากได้แบบสบายโดยที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างเงี้ยจ้ะ
เออ มันไม่ใช่ไงอันนี้ก็คือมารครอบงำอ่ะลูกเข้าใจปะ